กีฬาเล่นบาโลจบแล้วเหรอ
สมัยอยู่แฟมใช่ไหมน้องเทลจำได้อยู่เทลไอวันนาบูด
ครับผมผมเล่นตั้งแต่อยู่สี่ สี่เจ็ดแปดแล้วครับ เอาไปทำอะไรมาซี่
จะไปทำงานด
ขับสี่แปดยังเกมนะ มีรถอะไรให้ไหมครับมีรถอะไรให้ไหมตอนเนี้ย มีสักคันไหมอีโวอะไรเงี้ย
ไม่มี
อืม
ยืมหน่อยดิเฮ้ย
อะไรแล้วเห็นนั่งทำอะไรอยู่อ่ะเอา ไอ้จุ้งเอารถมาแบ่งบ้างดิ
ไม่มีไม่ได้เติมกาชา
เอามามีโวมีอะไรเอามาดิรถอะไรก็ได้โง่ๆนั่นน่ะ
ไม่มีรถหรอ
เขาอยู่สี่เจ็ดแปดแป๊บนึงนะ ไม่เชื่อกูเปิดคลิปเลยสมัยกูสี่เจ็ดแปด ไม่เชื่อนะผมอยู่ lk มาก่อน
บอสบอส สิงโตครับ
สิงโตสิงโตเต็ม
น้อยด้วย
ที่ทุกคน
อ๋อนี่เจอละ
บอส สิง
หมวกขาวดำครับ หมวกขาวดำครับ นี่นะครับ นี่นะ สี่เจ็ดแปดเทววานาบีนะครับ
โตครับ
สิงโตสิงโต
ไอตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับผมเองนะครับ
เอาไว้สุดเอาไว้สนุก
นี่นี่ผมเองเนี่ยกินน้ำเนี่ย
ไอสัตว์นี่เหรอไอสัตว์โนดึงโนดึงที่อะไร
นี่ครับนี่ครับนี่นี่
หัวหน้าแก๊งที่สายใหม่สตรีแกร่ง
ตอนนั้นได้ได้ได้บทเป็นตัวห้อยครับตอนนั้นอ่ะ อือหือ อือหือ ตอนนั้นได้บทเป็นตัวห้อย
มึงเห็นแค่กายแฝงลักกี้มาแผลงฤทธิ์และพวกกูพร้อมทะยานไปพวกกูไม่สนว่าต้นสายหรือปลายเหตุมันทางใครไม่ยอมโดนกดขี่ไม่ว่าจะกี่ประการใดพวกกูจะสู้แบบลุยแหลกไม่ปอดแหกไม่ปางตายที่พวกกูชาญฉลาดเพราะใช้สมองในการศึกกูฆ่ามึงตายแบบเสร็จสับกับบ้านฉลองในยามดึกพวกมึงมันเด็กกระจอกแนะนำให้เดินในทางอื่นเพราะทีมเวิร์คคือสิ่งสำคัญ
คิดถึงว่ะ I I miss you สี่เจ็ดแปด I miss you I miss you โบ
ตอนลักกี้เดินมามึงทำหน้าสลดใจที่นอนเกลื่อนอยู่เต็มสนามคงไม่ต้องถามว่าศพใครลักกี้พวกกู on the top ทำไมรู้จักอย่าทักพี่อย่าแกล้งมาตีสนิทอย่าโดนกูเชื่อมันชักกี้มือซ้ายกูจับปืนแต่ขวากำลังจะชักมีดกูพร้อมรบกันได้ทุกเมื่อแต่ใครไม่อยากกันลักกี้พวกกู on the top ทำไมรู้จักอย่าทักพี่อย่าแกล้งมาตีสนิทอย่าโดนกูเชื่อมันชักกี้มือซ้ายกูจับปืน
I miss you
จะชักมีดกูพร้อมรบกันได้ทุกเมื่อแต่ใครไม่
คิดถึงว่ะไอ้เหี้ย
แลนเหลืองนะ ตอนนั้นนายน่าจะโปรโรบล็อกกับเราอยู่อะเพื่อนปั๊มใช่ป่ะแบ็ค
อะไรหายกันไงเมื่อวันเราก็เกินเวลา
Roblox เกมอะไรครับเล่นสี่เจ็ดแปด
เพื่อนพวกมันเลยถามว่าแล้วมึงเจอกับกูที่ไหนใส่ที่นั่นใช่ไหมหมอตำรวจไม่เกี่ยวบอกเออก็มาดิ
ไอ้เหี้ยคิดถึงจัด แต่อดีตก็ย้อนไปไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยคิดถึงใช่ไหมเลย โอ้ย สี่เจ็ดแปด เดอะบ็อกกูชักนมอ่ะ เขาเรียกกูว่า LUCKY คิดถึงตรงสี่เจ็ดแปดว่ะ ยุคนี้ไม่ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วว่ะ คิดถึงยุคที่กูรันว่ะ คิดถึงยุคที่เราไล่ต่อยด้วยกันอ่ะ ยืนครบสิบห้าสี่เจ็ดแปด
วงในรู้กันเทลทำงานอยู่เบื้องหลังถ้าคนวงในจะรู้เลยเทลเป็นแบบผู้ปิดทองหลังพระตลอด
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณจริงๆนะครับที่รู้จริงนะครับขอบคุณครับผมแต่ ผมไม่ต้องการออกโซเชียลนะครับ ครับผม I miss you สี่เจ็ดแปด four seven eight คิดถึงว่าเฮ้ย สมัยโนนหนึ่งซัมเดย์ คิดถึงว่า ตอนนั้นเล่นกันโคตรสนุกเลยสี่เจ็ดแปดอ่ะ เล่นกันอย่างสนุกอ่ะ ตอนรันด้วยกันอ่ะ
ดับเบิลยู ที เอฟ เอฟ ห้าสิบห้า
วุ้ยขอบขอบคุณหนึ่งร้อยบาทนะครับผมขอบคุณพี่ทึมทึมด้วยนะครับพี่ทึม พี่ทึมพี่ทึมหรือเปล่า
ว่า
ขอบคุณหนึ่งร้อยบาทครับผม
ว่า
ดาวพี่เนาะเขาคิดถึงกันสมัยนู้นอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันมีอยู่ห้า
สมัยสี่แปดอ่ะตัวต่อยเลยตัวต่อยทั้งนั้นเลยตอนนั้นอ่ะ
มาดิขายแบบยกอ่ะห้าร้อยมาหากันมาใครจะเอามั่ง เออมาหากันไปเลยเนี่ยขายเหมาจะเอามาส่งแก๊งดูช่วยกันไหม นั่นแหละเนี่ยปัญหาเนี่ย rate เนี่ยมันไม่ค่อยมีใครขายเลยไม่รู้ rate อ่ะ ท่านไง
พอละ พอละ
มัน rate เท่าไหร่
อดีตก็คืออดีตคนดูกลับไปต่อยมันก็ไม่ใช่แล้วไงเอ้ยไอ้ยี่นี่ใครเนี่ยเอ้ยมึงใครวะเนี่ย
โจนาธ
โอ้โหมาทรงไอ้นี่ด้วย ทรงเหมือนไอ้โจเซฟอะรู้จักโจเซฟอะ
เขียวเหรอ
เพื่อนตอนนั้นนายยังนั่ง
ตาตาเบะตาเบะเป็นป่ะโจนัส
แล้วไปปั่นคนใน Roblox
เลขอะไร
เพื่อน
ท่าอะไร
ห้าหนึ่งสาม
ตายไหนดิ
ห้าหนึ่งสาม เออรู้ไหมเนี่ยใครบอสตอนเนี้ย
บอสเทล
โอเค รู้ว่ารู้ พี่อ๋องเดี๋ยวเลื่อนเลื่อนยศให้โจนาสกับไอ้ริวด้วยนะมันมันแบบมันรู้รู้เรื่องสุดแล้วในแก๊งเนี่ย
ได้เลยครับบอสออกขึ้นเป็นออกยาเสนาบดีคนที่สองนะ
เทลรันโนรันกุตูมา สามถึงสี่ ปีไม่เคยได้ยินชื่อนะ
เพิ่ม เพิ่มเพิ่มยศนะเพิ่มยศ เดี๋ยวเติมบ้างซ้ายเลย
ยินดีด้วย คุณได้ขึ้นเป็นออกยาเสนาบดีคนต่อไป
ครับผม
โจนัส
ขอบคุณครับ
โปรดทางที่นี้ให้ดี
เดี๋ยวเมื่อไหร่อ่ะ แต่เกมเกมไม่น่าที่ส่งมาน่าเล่นอยู่นะ
เออ
มันมันคืออะไรอธิบายให้ฟังกัน
คือรู้จัก Escape from Tarkov ไหม
ไม่รู้จัก
นะทรงนี้ มันก็คือแบบว่าเกมแบบเข้าไปยิงเอาตัวรอดเอาของแล้วก็ออกจุดอ่ะ
เทลสี่ร้อย
มันคล้าย
แปด
บุ้ยขอบคุณพี่โทมัสนะครับผมขอบคุณขอบคุณ
เหมือนเหมือนวอซีเหมือนวอซี
พี่ ขอบคุณจริงๆครับผมพี่โทมัสสมัยนั้นพี่ donate ให้ผมตลอดเลยในสมัย สี่เจ็ดแปด อะ
ไม่ใช่แบบลง
ขอบคุณครับผม
วอซีเข้าไปฟาร์มแล้วก็ออกจุด
ออทิสติกมาก
อ๋อ
โชว์ตัวตลกผมไม่เข้าใจเลยออทิสติก
แต่มัน map ใหญ่ใช่ป่ะ
ใหญ่
น่าเล่นน่าเล่นแต่มันสมจริงด้วยเนี่ย
ผมเข้าใจคนวงในจริงๆถึงรู้ตอนนั้นบอสไม่ให้ออกกล้อง
ทำอะไรยากอ่ะ
ครับผมขอบคุณขอบขอบขอบคุณขอบคุณที่รู้จริงครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เออเว้ย ขวาหัน เว้ย เฮ้ยไอ้ตุ้งไอ้ตุ้งก็เป็นนี่หว่า
<laughs>
เออเว้ย
เอารถมาคืนแล้วพี่หยอง
โอเคจะไปแต่ง
ไม่เราพี่หยองไป airdrop ก่อนไม่ใช่หรอ
เออเอาไปใช้ก่อนนะแต่พี่เอาไปแต่งรถไงแล้วจะไปเอามาให้เอามาคืนได้ไหม
ได้
ผมผมรักพี่ที่สุดเลย
เฮ้ยอันนี้อะไร
พี่ชายเป็นพี่ชายที่แสนดีที่สุดเลย
พี่หยองมาดิดิผมจับจุดเลยได้สักอย่าง
ผมขอกอดพี่หยองหน่อย
เอ้ยเจ๊อย่าเพิ่งขอคุยกันเป็นงานส่วนตัวหน่อยเจ๊เจ๊แป๊บนึง ผมอะดูจากฟังไอ้เจ๊อะแม่งชอบโลลิคอน
ไอ้เหี้ยมึงทุเรศมึงพูดอย่างเงี้ยได้ไง
มันตามจีบกวางตุ้งมาเป็นปีแล้วตั้งแต่ atk มันอยู่กับกวางตุ้งมานานแล้วเนี่ย
คือมึงฟังกูนะ เขาชอบเห็นเป็นน้องมึงจะบ้าเหรอไอ้เหี้ยมึงทำให้กูคิดแบบโอ้โห
มันชอบโลลิคอน
แล้วมึงดูหน้าไอ้เจ๊อื้อหือ
ใส่แว่นอ่ะเหมือนโอตาคุด้วยไอ้เจ๊อะ ใช่เลย จีนอ่ะจีนอ่ะ
อืม กูว่าแหละ
มันชอบโลลิคอนแน่เลย
ใส่แว่นนะนะ
เออ ใส่แว่นด้วย เปิดหน้าผาก สมองเปิดหน้าผาก ประเด็นคือไอ้ไอ้เจ๊มันชอบเต้นด้วย
กูไปต่อก่อนนะ
เลขอะไรเลขอะไร
สอง
เฮ้ยไอ้หลังมึงยังใช้รูปคู่กับปิ่นโตเป็นโปรไฟล์ทวิตอีกเหรอวะมึงเปลี่ยนได้แล้วคนดูบอกให้มันเปลี่ยนดิ มันเป็นอะไรเนี่ย